โอ้ตายละตายละพี่น้องเฮ้ย มาในเมืองเอารถมาจอดแล้วไปจ่ายกาด แบตหมด ไปเนี่ยใด เสิร์ชหาร้านแบตในเมืองกันเนี่ย ร้านแบตเตอรี่ใกล้ฉัน นี่ป้าร้านนี้ละหนองบัวแบตเตอรี่นี่ ฮัลโหลครับไอ้ รถผมแบตหมดอ่ะที่ เนี่ยครับที่ในเมืองเนี่ย ที่หิมขวดห้อหกนะครับ ครับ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 มาจ้ำมาผมกำเนอ ครับผมครับครับ โอ้สวัสดีครับอันนี้หนองบัวแบตเตอรี่ที่ผมโทรหาตะกี้นะยะ
เอสวัสดีครับ แม่นครับไอ้ ทำแบตเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับ
โอ้โหมาจ่ายการรถสตาร์ทบัติดเรียบร้อยเลย
ได้เดี๋ยวพอฮือครับไอ้ เดี๋ยวขอเช็คไฟในหม้อก่อนเนาะว่ามันเป็นอะไรอย่าง
มีบริการตัวเซ็กคือเรียบร้อย
ครับผม อันนี้หม้อติดรถไอ้
ครับหม้อเดิมกับรถมาเลย
ครับ เดี๋ยวขอเช็คไฟก่อน หกสิบห้าแอมป์ โอเคตัวนี้ใกล้ถึงระยะเปลี่ยนแล้วนะครับไอ้อ่า ซี ซี เอ เหลือ สองร้อยหกเปอร์เซ็นต์ ครับผมค่าของเสียก็ขึ้นมาละแต่ไฟโวลต์ยังปกติแสดงว่าได้ชาร์จยังมีปัญหาเจ้า
อ๋อ ครับ
ครับปัญหาก็เกิดจากที่แบตเตอรี่โดยตรงเลย
อ๋อแบตมันหมดอายุการใช้งานมันเนาะ
ใช่ครับเพราะว่าค่าค่าไฟรถจะมีสองส่วนก็คือไฟโวลต์กับไฟ ซี ซี เอ
ครับ
ถ้า ซี ซี เอ ตัวนี้ร่วงตกตกไปเยอะๆครับยังเหลือ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่ะอ่าการการใช้ไฟการกระชากในการติดเครื่องมันจะน้อยลง อ่ากำลังมูลเครื่องมันค่อยแพ้นะครับ
อ๋อ ครับครับ อันนี้เดี๋ยวจ้ำแบตเสร็จแล้วเดี๋ยวผมตัวไปตีร้านไปเปลี่ยนแบตตีร้านเลย
โอเค ได้ครับไอ้
ครับผม
โอเคครับ สามพันอัพ
อ๋อแล้วการ
ครับ
service นี่ตีร้านนี่มีมีรัศมีอย่างไรครับ
service service นี่ถ้าพูดถึงถ้ากรณีเราออกไปใส่แบตฮื้อ
ครับผม
รัศมีบ่เกิน สิบกิโลเมตรมันมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมครับ
จากร้าน
ใช่จากร้านไปจนถึงโล
อ๋อ
location ที่ลูกค้าสามารถปัก location ให้ได้ครับผมส่วนเรื่อง
ครับ
service อายุการใช้งานของแบตก็คือแบตเนี่ยห้าประกันให้สองปีอยู่แล้วแต่ว่าทางร้านมี service นี่ก็คือ บอกว่าจะหมดประกันไปแล้วลูกค้าสามารถเอารถเข้ามาเช็ค
อ
ที่ร้านได้อืยู่ถึงว่าจะหมดประกันไปแต่ว่าผมจะแนะนำให้ลูกค้าว่าสักหกเดือนเอารถเข้ามาเช็คสักครั้งหนึ่งถึงแม้แบตมันจะเสื่อมแต่ว่าระบบไฟในรถอ่ะมันมีไฟไฟไฟชาร์จตัว
ม เดี๋ยวกำนะครับครับผมเมื่อกี้ฟังเมื่อกี้ฟัง ครับ
ไฟรั่วตัวอาจจะเกิดจาก
อืม
ไฟแบบชาร์จงูนันกัดแทะสายฟุ้งสายไฟอย่างเราสามารถดูแลให้ได้
ครับ อื
ซึ่งถ้าเราตรวจจับแล้วก็เจออาการนี้ก็คือผมจะแนะนำให้ว่าเออไอ้พอจะมีร้านที่รู้จักหรือเปล่าเราจะได้แก้ไขให้ตรงจุดครับพี่
ม อันนี้เป็นความรู้ใหม่เลยนะว่าแบตก็มี
ครับผม
service เหมือนกัน
มีครับผมสวิตช์แบตอะถึงแม้จะมันจะเป็นแห้งมันก็แต่เราก็ต้องคอยดูไฟชาร์จของไอ้เพราะว่าไดชาร์จเนี่ยพอไดชาร์จอายุหลายๆปีขึ้นไปอะ
ครับ ครับ
สักแปดเก้าปีสิบปีขึ้นไปไฟชาร์จมันตกแน่นอน
อื
เพราะว่าในตัวไดชาร์จมันจะมีแปลงถ่านมีอย่างข้างในที่สร้างกระแสไฟมาครับ
ม ครับ
เพราะหม้อเราอะจะอยู่นานมานานมันอยู่ที่ไดชาร์จตัวเอง
อื
ถ้าไดชาร์จแบบชาร์จต่อฮื้อจะใจหม้อแปลงขนาดไหนก็จ้างครับมันก็
ม
อยู่ได้มาเมิน
ครับผม
ครับผมไอ้
ขอบคุณครับ
ครับผมครับ